ครับ วันนี้มาไกลครับวันนี้มาไกล วันนี้มาที่ SK 135 SR ตัวนี้นะครับ ตัวท็อปครับตัวท็อป พอดีป๋าบอกว่าคิดถึงมาช่วยดูรถให้หน่อยเหมือนกันนะมาไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> มาดูจริงๆ <laughs> มาดูความไวครับมาดูความไว โอเคฮะสภาพก็ ถือว่าเล่มทะเบียนมีครับตัวนี้ เล่มทะเบียนมี โอ้ลมแรงครับพี่น้อง วันนี้เจอตัวท็อปอีกตัวหนึ่ง135นี่ฮะตามป้ายหมายเลข ความเร็วแรงจัดจ้านครับตอนนี้พักเที่ยงอยู่มาดูตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวนะครับให้ดูเล่มทะเบียน มีเรียบร้อยฮะนี่ครับตามนี้นะ เล่มทะเบียนมี โอเคครับสภาพภายในโดยรวมก็ตามสภาพครับ เครื่องเดิมอะไรเดิมทุกอย่าง มา เยี่ยมเยือนป๋านะครับที่สุรินทร์ครับวันนี้ คน ให้มาช่วยดูรถพอดีป๋าก็ ซื้อมา เผื่อมีใครสนใจอยาก เอาไปใช้นะครับ ก็โอเคครับไม่เสียหายตัวนี้ฮะ ถ้าใครชอบไปสายตูดมน ลงตัวเลยนะครับ นี่แหละฮะ วันนี้ก็ลมแรง อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม ครับ อันนี้นะฮะ ดูชัดๆนิดนึง YY 04-08744 นะครับ ตัวจริงเสียงจริง ที่มาก็ไม่มีอะไรมากครับป๋า พอดี ปั๊มไฮดรอลิกป๋าส่งไปซ่อมมาใหม่เลยฮะที่กรุงเทพ พอดีช่างที่กรุงเทพก็ไม่ได้ตามมาแหละครับ ก็เลยให้ผมเข้ามา ช่วย set pressure ให้น้อยว่างั้นให้มันสมดุลหน่อย ก็ทำการเซต ถังตอนเย็นนะครับตอนเย็นแล้วก็ แต่เช้าแล้วล่ะครับรอบหนึ่งแล้วก็มา เช็คตอนร้อนตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับ ทำงานไป4 ชั่วโมงก็โอเคแล้วครับพักเที่ยงกัน ก็ตามสเปค เรียบร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ ทำงานได้ปกติ โอ้ลมแรงครับวันนี้ ไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่า ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้ครับถ้าสนใจก็เดี๋ยวจะ ติดต่อผ่านมาที่เบอร์ผมนี่ก็ได้หรือไม่ก็ จะมาดูก็เดี๋ยวเอาเบอร์ของป๋าไปนะครับ พิกัดตอนนี้ก็อยู่ที่สุรินทร์ครับสุรินทร์ครับสุรินทร์ ทำงานได้นะครับปั๊มไฮดรอลิกซ่อมโอเวอร์ฮอลมาใหม่ ทั้งลูกนะครับสัญญาณ ปั๊มไพลอตก็เปลี่ยนใหม่ครับ สั่งซ่อมมาที่กรุงเทพเลย ถือว่าผ่านนะครับรถตัวนี้ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับผม โอเคนะครับฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ กันที่135 SR ตัวนี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม